หญ้าเจ้าชู้ แก้ไข้ทับระดู สมัยก่อน เวลาสตรีมีอาการไข้ทับระดู หรือเกิดอาการไข้ขณะมีประจำเดือนจะอันตรายมาก อาจถึงชีวิตได้ หมอยาแผนไทยในยุคสมัยนั้น มีวิธีรักษาหรือแก้อาการไข้ทับระดูของสตรีได้ โดยให้เอาหญ้าเจ้าชู้แบบสด ทั้งต้นรวมราก หรือแบบแห้งมัดเป็นกำประมาณหนึ่งกำมือใหญ่ๆ แล้วผูกเป็นสามเปลาะ ใส่น้ำให้ท่วมยาต้มให้เดือด ดื่มครั้งละหนึ่งแก้วสามเวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ จะช่วยให้อาการไข้ทับระดูหายได้ นอกจากจะช่วยแก้ไข้ทับระดูแล้วหญ้าเจ้าชู้ แบบสดกับจำนวนตามต้องการ ต้มกับน้ำจนเดือดแล้วดื่มแบบจิบต่างน้ำชาทั้งวัน ยังช่วยเป็นยาล้างไต ทำให้ไตดี ช่วยป้องกันการเป็นนิ่ว และขับนิ่วได้อีกด้วย สามารถต้มดื่มได้เรื่อยๆ ไม่มีอันตรายอะไรหญ้าเจ้าชู้หรือ Go B E A R D Grass เป็นไม้ล้มลุก มีหัวและเง่าแผ่กระจายตามหน้าดิน ดอกเป็นช่อ รูปกลมเรียวคล้ายเมล็ดข้าว มีหนามแหลม สามารถปักติดเสื้อผ้า ผิวหนังได้ โดยเฉพาะติดผิวหนังจะรู้สึกเจ็บแสบและคันยิบยิบ แกะออกจากเสื้อผ้ายากมาก จึงถูกเรียกชื่อว่าหญ้าเจ้าชู้ มีชื่อเรียกอีกคือหญ้าขี้ตะเรยอ